โย่วัสซ่าสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Shadow Survival Shooter Game นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวแบบว่า Action อาร์ พี จี แล้วก็บวกในส่วนของ Survival นะคล้ายๆกับตัวเกมอ่า Vampire Survivor แล้วก็เกมอื่นๆนะครับเป็นแนวมุมมองภาพด้านบนนะท่านผู้ชมนะอ่ะมามาเล่นกันเลย มีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้โคตรึงโคตรึงเอาว่าเอาว่าชุดเริ่มต้นเลยอ้าวเฮ้ยอันนี้มันเติมเนี่ยอันนี้มันเติมเกมไม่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 เติมเออไปเลยเด็กแคมเปญบอยนะครับเกมนี้สนุกนะท่านผู้ชมนะเราก็เลือกตัวละครลงไปได้นะครับนี่เลือกตัวละครลงไปนะ ไปเคอตรึงนี่เลือกอาวุธนะครับนี่อาวุธอาวุธเอาอาวุธลงไปเราจะเอาเอามัดปืนเนี่ยเอาปืนแล้วกันเนาะเฮ้ยมันมีสีอาวุธด้วยนี่ว่าสีแบบพวกสีทองสีอะไรพวกเนี้ยอ่ะเอานี่ลงไปเฮ้ยมาดิน้องกำปั้นพิฆาตนี่โอ้โคตรึงโคตรึงพี่โคแม่งโคตรึงเลยอะพี่ อันนี้เล่นเป็น wave wave นะคนดูนะเราก็ต้องแบบว่าทำลายไอ้พวกนี้ไปโอ้โหเลือดเลือดให้มันเข้าใกล้ต้องทำลายพวกนี้ไปจนกว่าเราแบบจะรอดนะคุณดูนะโอ้โหโอ้โหโอ้ยของขวัญของขวัญโคตรึงโคตรึงมีเลเวลเนี่ยโอ้โหกว่าจะอัพเวลได้อะไรวะเนี่ยว้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคคลื่นไส้ <laughs> คืออะไรคลื่นไส้งงโอเคไม่ได้ skill มานะแล้วก็ในส่วนของพิสัยโอเครายได้อันนี้การฟื้นฟูสิ่งประดิษฐ์อ่ะพิสัยเอาโจมตีระยะไกลแล้วกันนะคนดูนะแล้วก็ขโมยชีวิตนี่ half life โอเคอ๋อกำปั้นสักโอเคเฮ้ยโอ้โหเราสามารถอัปเกรดกำปั้นได้นี่หว่านี่นักกีฬาเลยซื้อเลยคนดู
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
ไปมันเหมือนแนวนั่นเลยอ่ะคนดูอะไรนะบูตาโตน่ะเอาว่ะเอาว่ะนี่มาสองอันน่ะตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเอาดิเธอตรึงเธอตรึงเฮ้ยเอาดิเอาดินี่นี่เป็นไงล่ะเธอตรึงเธอตรึงที่จริงผมอยากซื้อไอ้ตัวปืนมาเอ้แต่มันต่อยไกลขึ้นอยู่นะคนดูโอเคได้รับของขวัญฮะ นี่นี่ดูดเลือดดูดเลือดตึงๆดูดเลือดตึงเปรี้ย เอ้ยพวกนี้มันโผล่มาบ่อยจังวะเฮ้ย โผล่มาเยอะเกินโกตรึงขึ้นไส้อีกแล้วอะไรวะเนี่ย ความหวาดกลัว โอเคเอานี่ละกันแล้วก็บวกในส่วนของอ่าหลบ เฮ้ยมีปืนมาด้วยมารอบนี้เอานี่เลย แล้วก็อืม นี่อะไรความเร็วจะโจมการโจมตีลดลงอ่ะโอเคเอานี้แล้วกัน โอ้ไม่โอ้ไม่กอดเพชรพวกนี้เราใช้ในการอัปเกรดของนะคนดูนะ โอ้ยืนชิวได้เลยนี่เฮ้ยใกล้แล้วใกล้ยืนชิวได้ละ ยังยังเราต้องคงต้องเดินอยู่ นี่ ตัวตรึงต้องวิ่งไปเก็บดาวอ่ะคนดู เอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยกล่องของขวัญ ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเลย โกตรึงโกตรึง เอาว่ะเอาว่ะอืมอืม โอมิโอมิกอชิกิงนักจังนอต เอาว่ะตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยมา อัพต่อครับโหได้ลำโพงคืออะไรอ่ะ การฟื้นฟูหนึ่ง เอ พี สูงสุดบวกห้าโอ้ไม่เอาดอก รีไซเคิลขายเลยนะคนดูนะ นี่โอ้นี่ไงนี่ไง ความเร็วในการโจมตีบวกโอเค ทหารผ่านศึกขโมยความเร็วความเสียหายช่วง บวกความเร็วโอเค ความเสียหายองค์ประกอบเสียหายระยะประชิด เนี่ยเอานี่ดีกว่าขโมยเนี่ยเอานี่ดีกว่า work สุดคนดูไปลุย เฮ้ยโอ้โหยิงโอ้โหโจมตีโคตรไว โอ้ได้อยู่นะอย่างเงี้ย ตึงเปรี้ยเลยพี่โคตึงเปรี้ย ตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ยนี่เฮ้ยมันมีตัวสไลด์ด้วยว่ะ มาดีมาดีก็มาดีครับน้อง อืมอืม เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ โอ้โหโอ้โห หมอนแมน ถูกครับถูกครับไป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  โคตรึงโคตรึงโอ้โหโหโห เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะนี่เป็นไงล่ะชนะแล้วเว็บต่อไปฮะ อืม เอานี่แหละโอเคเฮ้ยโอ้โหมีบวกรายได้เพิ่มด้วยว่ะ โอเคเอาตัวคลีเข้าสไปเดอร์แมนสิ่งประดิษฐ์ ความเสียหายองค์ประกอบบวกหนึ่งความเสียหายระยะประชิดโอเค เอาอินเดียแดงแล้วกัน ก็สไปเดอร์แมนมาคูณสอง นี่ skill ลุย โอ้รอบนี้ wave นี้เกือบสองนาทีด้วยนะคนดู ตึงเปรี้ยและตึงจัดเลยนะ เราต้องแวะไปเก็บของพวกนี้นะ มันไม่ได้มันไม่ได้ loot ตอนนั้นแน่นอนเลยนะคนดูนะ โอ้โห สวย โอ้จะตายจะตายจะตายตาย โอ้จะนั่นไงกูตาย เอ้ว หนานี้ตายเลย โอเคท่านผู้ชมนะมาต่อเลยเว้ยเมื่อกี้นี่ตายเลยว่ะตายแล้วก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลยเหรอเนี่ย <laughs> เกินไปนะ โอเค เฮ้ยมีรับของรับของด้วยว่าโอเครับของสักหน่อยคนดูนะ ภารกิจรายวนรายวันโอเคเรียกร้องโอเค ไอ้ภาษาไทยมันเนี่ยมันดูงงๆว่ะคนดูเวลาเราอ่านนะ เออ อ๋อมีเอ้ยรับ reward ด้วยว่า นี่บวกพื้นถงพื้นฐานนะคนดูนะ เอช พี สองร้อยโอเค ป้องกันอัปเกรด เอาว่าตึงเปรี้ยเลยเด้ไปต่อเลยเด้ครับแผนที่หนึ่งยังอยู่ <laughs> ไป Let's go and so bit hard มีว่า in the world away ที่ที่จริงตัวอื่นมันก็นั่นอยู่นะคุณดู ผมอัพอาวุธใหม่เอาปืนดีไหม ปืนแล้วกันคุณดู ว้าวมาว่า เออ โอ้ปืนได้อยู่คนดู โหตรึงโหตรึงโอ้โหปืนโคตรแรง อืมรูดไปหมดเลยรูดไปหมดกลุ่ม รูดไปหมดกลุ่มเอาดิ นี่ดิ นี่ดิ ตึงเปรี้ย ตึงเปรี้ย เออเอออืม อืม อืมเน้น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 นี่ โอ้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 เลือดโอ้เลือดหาย เกิดตรึงอ๋อมันจะรวมเพชรมาให้เองไงเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปเดินเก็บก็ได้นี่หว่าคุณดูนะผมคิดว่านะ อืม โบนัสความเสียหายความเร็วความเร็วในการโจมตีโอเค อืม <coughs> โอเค <coughs> ไปต่อครับ เอามาสองปืน โอ้โคตรโหดลูกซอง โคตรโหดโคตรตรึงถ้ามีแบบว่าโจมตีเร็วมาอีกนี่สุดยอดเลยนะตอนนี้ผมบอกเลย เอาว่ะเอาว่ะก็มาดิครับก็มาดิครับน้อง ก็มาดิครับหัวแตก ก็มาดิครับ อืม มาเลยมาเลย เฮ้ยเสย เฮ้ยเสย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
โอ้โคตรเดือดโคตรเดือด เอ้ยผมจะไปยิงตรงนี้ไว้คนดูเผื่อได้ของ เออ ก็มาดิครับก็มาดิเงี้ยเงี้ยเออโคตรเรื่องโคตรเรื่อง ไหนดูสิ มีของอะไรมาเออความเร็ว เอโอกิตอ่าอันนี้คีคีเลตเอาคีเลตหน่อย อืม อันนี้อะไรวะ ลำโพงบอกความเสียหายหนึ่งประกอบโซ หกสองสิ่งประดิษฐ์ให้มีสิ่งประดิษฐ์มาว่ะสไปเดอร์แมนความเสียหายในช่วงโอเคความเร็วเสียหายระยะประชิด แม่เหล็กอ่าเอานี้แล้วกัน ลำโพงฟื้นฟู เอช พี สูงสุดความเสียหายระยะประชิดเอ้ยผมไม่ได้นั่นมานะเอานี้แล้วกันมีรายได้หน่อยไปลุย ตึงเปรี้ยเลยดิตึงเปรี้ย อืม อืม เอาว่าเอาว่าก็มาดิแง้นแง้นนี่เป็นไงล่ะ นี่เป็นไงล่ะ ล่วงไปดิครับ ล่วงไปหน่อย ล่วงไปหน่อยเฮ้ยกล่องของขวัญ เออตรึงนี่ยิงอัดซะเลย มาดิมาดิเออโห มากันไวเทวะ อ้า กูจะโดน เออ ยิงเปิดทางครับคนดู อืม โคตรึงโคตรึง โอ้ยเอาเลยอันนี้ นี่รายได้เหรอรายได้กดเลือกสักหน่อยอันหนึ่ง เอส เอ็ม จี โบนัสความเสียหายบวกโชค อืมเครื่องตรวจจับโลหะบวกโชคสิบสองเลยเหรอ การฟื้นฟูผมเอาการฟื้นฟูก่อนทหารผ่านศึกโอเคไปลุย โคตรึงโคตรึง ก็ตึงอยู่นะพี่โคก เอาว่ะเอาว่ะโหโหยิงยิงเน้นเน้นยิงเน้นเน้นยิงเน้นเน้น มีบอสตัวใหญ่มาแล้ววะ ตัวนี้มันมีเกาะดาคนดู ผมจะตอกสดเราคนดูมันจะตอกสดเรา โคตรึงโคตรึงจะตอกสดสดเสียบสดสดเลยเหรอจ้า อืม เนี่ยเฮ้ยก็มาดีก็มาดี เอาว่าเอาว่าเอาว่าเอาเรื่องเอาเรื่อง ใจตอกสดสดเสียบสดสดเลยบอ โอ้โอ้โอ้เจ็บ โอ้โอ้ เฮ้ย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  โกตรึงโกตรึงนี่เป็นไงล่ะตึงเปรี้ยเลยดิ ไหนโอ้โหโบนัสอันนี้เอาเลยครับ พิสัยนี่เอาความโบนัสความเสียหายว่าเอาไหนดีเอาพิสัยแล้วกัน โอ้ยอันนี้รายได้บวกแปด กระหายเลือดขโมยชีวิต โอเค ความเสียหายในช่วงความเสียหายองค์ประกอบ อืม หมุนหน่อยดิ โอ้มีปืนมาอีกแล้วอีกกระบอกหนึ่ง ดาบ มีการโจมตีโอ้โหแม่งทหารผ่านศึกอันนั้นว่ะ เอช พี สูงสุดความเสียหายระยะประชิด หมุนอีกครั้งหนึ่งดิ ขโมยนี่นี่ความเร็วเคลื่อนย้ายโอเคโคตรตรึง แผลเป็น อี พี เกน ตรวจจับโลหะไปลุย โอ้โหชุดใจมาแล้วว่ะ ดีแล้วที่เราเก็บสะสมมาเยอะ โอ้โหโคตรโหดยิงโคตรโหด ไอ้พวกตัวใหญ่ๆมันถึกเนี่ย เออเอาดิเอาดิ ก็มาดีครับก็มาดีครับ ผมไปตีแต่คริสตัลตรงนี้เนี่ยคนดูมันมีของขวัญเยอะ โอ้ระวังวิ่งหนีหรือต่อสู้เฮ้ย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  เฮ้ยบอสลงมาบอสลงมา นี่มันเราเราเราจะวิ่งหนีก็ได้หรือจะต่อสู้ก็ได้นี่แล้วแต่เรานะคนดูนะ แต่ธรรมดาแม่งก็สู้ยากอยู่แล้วอะ กับไอ้พวกมอนบ้าเนี่ย ไล่เลยดิไล่เลยดิ เอาดิเอาดิ โกตรึงโกตรึงใส่กับบอสเลยเนี่ยใส่กับบอสรัวๆตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ยเลย หลอกแดกบอส <laughs> บอสแม่งไก่จังวะ ยืนยืนยิงชิวๆเลยนี่ <laughs> ไปบอสสวยครับพี่โอ้โหจัดจัดการบอสซิก่อนมา ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยอือ โอ้ได้ของไปต่อไปเลยเด็กครับด่านต่อไปเลย เอาอ่ะ คอยเล่นนะคนดูนะ อยากอัพความเร็วการโจมตีมากเลยนะ เว้ย โคตรตรึงโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ฝากด้วยกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Shadow Survivor Shooter Game นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวอ่า Action อาร์ พี จี นะครับท่านผู้ชมนะยิงแล้วก็เอาตัวรอดไปนะครับท่านผู้ชมนะเราก็จะได้รับบทเป็นในส่วนของอ่าเจ้าตัว Shadow นะท่านผู้ชมนะ Shadow เป็นแบบว่าอ่าปีศาจเงานะท่านผู้ชมนะโคตรตรึงนะครับต่อสู้กับพวกปีศาจเงาด้วยกันเองนี่แหละนะท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับใครที่อยากอยากจะโหลดมาเล่นนะครับอันนี้เป็นเกมแบบบน Play Store ออกใหม่เลยนะท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะอืมผมไปทิ้งไว้ให้นะครับท่านผู้ชมนะสำหรับนี้พี่โคกับตัวไปก่อนนะครับใครต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile Genshin Impact Free Fire Land Diablo Immortal Overwatch สอง Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานราย Official ถึง สามแสน คนโดยเฉพาะตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะเติมถูกกว่าปกติ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ครับไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้นะฮะมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่จ้ะบายจ้าเกิดตรึงเกิดตรึงเฮ้ยโอ้โหพวกนี้มัน มันตามอะไรนักหนาวะอืม
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว